ประจำเนี่ยตรงเนี้ยหนองนอกหนองตรงนู้นไม่กล้าไปแล้วแก มันเป็นหนองในจ้ะ ไม่มีปลาเลยเหม็นอย่างเดียวเพราะจะปลาที่นี่เนี่ยเขาขึ้นเป็นเวลานะแกเอเอตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่มเนี่ยปลาเป็นจพันมันขึ้นปลาเป็นจพันเนี่ยปลาสร้อยปลาจ้าปลาซิวปลาปลาไอ้ปลาเล็กๆก็ได้ปลาเป็นจพันพอปลาเป็นจพันขึ้นปุ๊บพอสี่ทุ่มถึงตีสองนี่เดี๋ยวปลาหัวหนักขึ้นแล้ว ปลาหัวหนักนี่ก็ไอ้ปลาถวายปลาชะโด ปลาเทโพ ปลาโกรดปลาปลานู่นปลาใหญ่ๆเนี่ยนะปลาหัวหนักพอปลาหัวหนักขึ้นปุ๊บเดี๋ยวพอตีสี่ตีห้าปลาต้องโกขึ้นแล้ว ปลาต้องโกขึ้นไปหน่อยพอหกโมงเจ็ดโมงก็มีปลาปนบ้างปลาปีก้ามา วันนั้นก็มันทอดแต่โปเต้เลย ใครก็มากินตะเก่าเลย ตอนจะน้ำมีวันนี้นิ่งดีนะไม่มีใครมา จะรู้กันจะรู้กัน เอามา
เนี่ยนะครับมรดกอ้าว
เอามาโชว์เลย
พวกทอดแหด้วยเหรอ มึงอะไอ้คนที่ถือแหเฮ้ย เรียกและแอคซะด้วยนะ เฮ้ยต่างคนต่างหากินนะเว้ยเฮ้ย อะไรกูคุยกับใครเนี่ย
นี่ไม่รู้จะบานหรอ
สนใจแล้วก็ทำมาหากินไปเรา บอกเอ๊ะ ต้องใจเย็นตกปลานะจะไปรีบไม่ได้
ขาดหมดแล้วอ่ะหาคนทำให้ไม่ได้
นิ่งเลย อากาศหนาวปลาไม่ค่อยขึ้นแล้วเป็นไง ติ้ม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  ติ้ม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  ติ้ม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 
ครับการตกเบ็ดกับทอดแหในคนละรูปแบบครับ ทอดแหที่ต้องนิ่ง เอาเลยครับลืมเห็นน้ำหวันเลยครับ ก็ต้องค่อยๆเดินดีๆครับระวังจะลื่นตลิ่งนะ เอาเลยครับ พอได้จังหวะเท่านั้นเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าลิเกทอดแหไม่เป็นครับโอ้โห นี่
เมื่อวานทอดกรุบอย่างนี้ จะไปกินปลาเค็มให้ฉันนะ เอ้ยโอมแรกไม่ต้องไปซีเรียสเอาลงตะข้องไปก่อน เอาลงตะข้องไปเลยเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดไม่ต้องไปโอ้ได้ตัวเล็กจังได้ตัวเล็กจังเดี๋ยวโอมต่อไปอด เราหากินเนี่ยเรารู้ว่าเราทำบาปใช่ไหมล่ะเราก็ต้องทำบุญทำบุญอะไรไปบ้างก็พอเช้าเช้าเราก็เอาปลาไปไปถวายพระ เอาไปใส่บาตรพระเออ อะไร เอา เอาเฮ้ย ไง ยังไง เบ็ด โอ้โหพอจับ อืมไอ้นี่ท่าทางจะหากินไม่เป็นจะแก โอ้โหเบ็ดก็ต้องไปปักตามคันคูคันคลองไอ้นี่เสือกมาปักในหนอง
ไอ้หน้ามืดเขาไม่เห็นกูไว้เนี่ยเฮ้ย
เออ เอ้า โอ้โห นี่แล้วเบ็ดเบิด มาเกี่ยวแหกูขาดจะหากินยังไงเดี๋ยวไป
เฮ้ย
มึงไม่ต้องกินหากินไม่ได้ตรงกับกูละ โอมแรกก็ไม่ดีใช่แล้วย้ายที่ไว้
เอาย้ายก็ย้ายสิกูกลัวมึงตั้งเมื่อไหร่อ่ะ
โอ้โหหากินอย่างมึงเนี่ยมึงหากินไปวันวันนึงเนี่ยมึงจะได้สักกี่ตัววะ ขอดูถูกเลยแล้วมึงมาทำให้คนอื่นเขาหากินไม่ได้ด้วยเนี่ย แหมว่าแหเหอะกูขาดมึงทำให้กูไหมอ่ะ กูทำเอง
แล้วก่อนที่จะทอดแหมึงไม่แหกตาดูเบ็ดคันเบลอเบลามึงไม่ดูล่ะ เคยดูบ้างไหม คนอย่างมึงไอ้คนละยำ เบ็ดคันเบลอเบลามองไม่เห็นทอดคุมเข้ามาได้ กูกะจะไม่มีเรื่องแล้วเนี่ยวันนี้ กูหงุดหงิดกระทางก็พอแล้ว แต่จะมาเจอก๊อกวัดนี้อีก จะให้กูลงขึ้น คนจะมาทำมาหากิน
เหนื่อยนะเว้ยหากินเนี่ยมันก็เหนื่อยเหนื่อยทั้งนั้นแหละ เนี่ยหากินไปวันๆหาสบายแล้วกูจะมาหากินอย่างนี้ทำไม แบ่งกันทำมาหากินดีวะ เนี่ยแล้วกูต้องรออีกอ่ะ
ใจร่มๆใจร่มๆไม่เอาไม่มีเรื่อง ติ้ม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  ติ้ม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 
ไอ้นี่เขาจะรู้เขาจะตีแม่กูเนี่ย
ติ้ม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 
เฮ้ย ไอ้ทอนป๊อก ไอ้ทอนป๊อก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  ไอ้ทอนป๊อก ไอ้ทอนรู้จักป่ะไอ้ทอนป๊อกอ่ะ ไอ้ทอนป๊อกรู้จักไหมเนี่ยถามนะเอ้า ไอ้ไอ้นี่ไอ้ทอนไอ้ปลาช่อนนั่นแหละแต่ตัวมันจะเล็กๆอ่าอ่าอ่านั่นแหละเขาเรียกไอ้ช่อน ป๊อก
นั่นเลย ปลาไม่มาที่ หรือว่าน้ำไม่แรงหน่อย ติ้มต่อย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  อะติ้มต่อยติ้มต่อยติ้มต่อยต่อยติ้ม
โอ้โหไอ้ช่อนป๊อกกำลังกินอ้อยเลย ดูมันโหมขึ้นมากินอ้อยได้เอา มันนะแค่
ต่อแล้วดังได้นะตตีน ไม่เอาไม่ได้ชื่อพ่อชื่อแม่จุ๋มจุ๋ม จุ๋ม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  จุ๋ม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  มึงขยับกูผวาเรื่อยเลยนะเนี่ย
โอ้โห เอาเลยครับกะว่าตัวนี้ต้องเอ้ย โอ้ เออ เอาแล้วค่อยๆครับ การทอดแหในโคมครามไม่ได้ปลาจะไปซะก่อน เฮ้ย
โอ้เป็นมือตกไปเยอะเลย แต่ต้องไล่บ้างแหละตัวหนึ่งสองตัวเอาลงตะกร้องไปก่อนดีกว่าอดอยากปากแห้ง เอา ติดแล้ว เอ้ย ไอ้นี่ท่าทางจะปักเป็นร้อยไอ้ทอดตรงไหนเจอทอดตรงไหนเจอ
เอาเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมรดกกูเฮ้ยเอ้า โอ้โห หักเบ็ดกูฝุ่นขึ้นเลย โอ้โหไอ้โอด
เงยไปเลย นี่เบ็ดหัวขนาดนี้ตกประวานนะมึงอะ ไอ้อยากให้เจอตัวนะมึงรอให้สักเดี๋ยว
แม่งลงขึ้นแล้วกูไม่ทนแล้วกูไม่ทนแล้วมึงมาดิ
เฮ้ย
มาดิ ยังไงมึง
เฮ้ย
คุยกูดิ
โอ้ ว่าจะไปหามึงที่บ้านพอดีเลย เดือนแปดขึ้นแปดค่ำกูบวชแล้วมึงไปนะ
มึงตลกมากปะเนี่ย มึงจะบวชแล้วแต่มึงเหอะมึงมากไปกูทำไม
ไม่ไกลแล้วอ่างทองเอง ขาเข้ากรุงเทพรถไม่ค่อยเยอะแล้ว
กูไม่ได้ถามว่ามึงบวชที่ไหนมึงจะบวชจังหวัดอะไรแล้วแต่มึงเลยกูถามว่าตัวของมึงเนี่ยมาหักเบ็ดกูและกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากิน
ขนมจีนต้องมีอยู่แล้วล่ะขนมจีนน้ำยามันมีกินเนื้อต้องฟักอาหารห้าอย่างพอ ขอแค่ไป
อะไรของมึงเนี่ย มึงเข้าใจที่กูพูดไปเนี่ยคือกูเนี่ยกูเนี่ยมาตกปลาแล้วมึงเนี่ยมาหักเบ็ดกูและกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากินแล้ว
โอ้ยเรานี่เลี้ยงได้แค่เราขาวนะ เราแดงเลี้ยงไม่ได้หรอกบ้านจน เนี่ย
ไม่พูดไปรู้เรื่องปะเอาหูไปดิ
ฮะ
หู
หัวหมูไม่มี มันได้บวชแก้บนบวชทดแทนพระคุณแม่เนี่ยอ้าว รู้ไหมเนี่ย
รักกูไม่รู้เรื่องกูรู้เลย โอ้โหแม่จะโวย มีแต่ใบไม่มีรูเลยมึงอะ หูตึงก็ไม่บอก
เอาไอ้น่าเกลียดเรื่องหลังแหวน หูดีๆจะให้เอาหูออก เดี๋ยวอุปัชฌาย์ก็ไปบวชให้กูอะ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวกูมา
ฮะ
เดี๋ยวกูมา
ไปอะไรนะ
เดี๋ยวมา
ไปกินน้ำชา เออไอ้นี่ไปกินน้ำชาด้วยโอ้มีไปกินน้ำชาเลยตกปลาแล้วกินน้ำชาดีเหมือนกันเออ บอกอย่างนี้แหละเจอใครก็บอกอย่างนี้แหละเราไม่มีเงินพิมพ์การ์ดเนี่ยเรา นานๆจะเจอคนสักทีนะอะ อะไรอะอะไรอะไร
ว่าไงต่อย
เออว่าไงป๊อก
ได้ยินไหมเนี่ยมึงอ่ะ
เฮ้ย ไม่เคยได้ยินอะไรอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
มึงรู้ตัวหรือเปล่าว่าหูมึงตึงเนี่ยมึงคุยกับใครมึงเคยคุยรู้เรื่องมึงไหม
เอาแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงคุยกับกูรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออ ก็นี่ไงนี่ไงกูพูดโดยตรงเลยต่อตรงกับหูมึงเนี่ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยแล้วมึงไปงานกูด้วยนะเดินแปดเดินแปดข้ามมานะ
เออ นี่เดี๋ยวก่อนนะมึงอย่าเพิ่งสนใจงานเลยนี่ตอนนี้สนใจเบ็ดกูก่อนมึงมาหักเบ็ดกูทำไม
อะไร ต้องไง เป็นมึงเหรอน่ะ
กับเบ็ดกูเนี่ย
อ่ะกูไม่รู้นี่หว่าไม่เห็นตัวมึงอ่ะ
อ้าว
เออ
พูดง่ายอ่ะ
กูไม่รู้กูไม่รู้ขอโทษ
ขอโทษเอออันนี้ขอโทษว่าง่ายมึงคุยง่ายขอโทษกูเลยใช่ไหม
เออ ขอโทษขอโทษ
เออ
ไม่รู้
แต่มาหักเบ็ดกูเนี่ยทีเนี้ยกูเอาที่ไหนทำมาหากิน
อ๋อนี่เรื่องใหญ่เลยแล้วงั้นเอางี้นะเพื่อนนะมึงฟังกูนะเดี๋ยวมึงไปเอาตะข้องมาแล้วกูทอดมึงตะข้องหนึ่งแล้วมึงก็กลับมากินที่บ้านนั่นแหละ
เออ เออ เออมึงพูดมีเหตุผล
อืม
เอาแล้ววันเอาแล้ววันพรุ่งนี้วันต่อไปกูจะที่ไหนกินอ่ะ
วันต่อต่อไปมึงกับกูก็มาเจอกันที่นี่แล้วกูก็ทอดให้มึงมาตะข้องตะข้องตะข้องแล้วมึงกูสองคนก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วพอถึงเรื่องแปดขึ้นแปดค่ำมึงก็มาเป็นม้าให้กูขี่วนรอบโบสถ์
เออ เออ โอ้ยหาความคิดดีนะเลยนี่เป็นเพื่อนกันแล้วเออมามานั่งก่อนนั่งก่อน
เป็นไงเออ เออ ฮะ
นั่งก่อน
อ่ะลุกดิ
ก็นั่งก่อนสิ
ลุกดิ
ทำไมอ่ะ
จะได้นั่งก่อน เอามึงชวนกูนั่งก่อน
อยากนั่งก่อนกูอ่ะ
เออ
กูจะคบมึงเป็นเพื่อนดีไหมเนี่ย
เออดี ดีดี
เออเออแต่แต่เอามึงชื่ออะไรวะ
ฮะ
ชื่ออะไร
อ่าลืม
เอาก็นึกซะสิ
นึกแล้วลืมจริงๆ
แม่งเอ้ยหูตึงแล้วกูส้นตีนอีกมึงเนี่ย
เอา
กูถามถึงตัวมึงเนี่ยตัวมึงเนี่ยตัวมึงชื่ออะไร
ก่อนนั้นทั้งตัวเนี่ยกูชื่อว่าไอ้ลืม
มึงนี่นะ
เออกูชื่อไอ้ลืมไม่ลืม
ชื่ออะไรลืม
ไม่ลืม
ไหนลืมเออเออ
จ้า แล้วเออแล้วมึงชื่ออะไร
อะไร
มึงชื่ออะไร
อะไร
โอ้ดีนะกดต้นตีนซะด้วยนะ มึงเนี่ยในบัตรประชาชนมึงเนี่ยชื่อว่าอะไร
กูเนี่ยนะ
เออ
กูมีชื่อว่านายอะไร
นายอะไร
ชื่อกูอะไร
โอ้ยหน้าเบือดด่าสักทีเถอะ
ทำไมอ่ะ
แหมแล้วคนตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ตั้งเลียนแบบชื่อเขาวัดและชื่ออะไรชื่อมึงก็ชื่อกูเนี่ยถ้าเรียกรวมกันหางก็แต่หาเลย
ทำไมวะ
ลืมอะไร
อันนี้ดูเอาตะข้อมก่อน
เออ
เออรอนี่นะ
เออเดี๋ยวกูรอปลาขึ้น